สวัสดีครับ ผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ หน้าจอของ iPad mini 6 แล้วก็ iPad mini Gen 9 นะครับ ในการทดสอบว่าหน้าจอมันย้วยไหม หรือว่าเป็นคลื่นแบบเยลลี่ไหมครับผมเดี๋ยวผมทดสอบเลยนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นของ iPad Gen 9 นะครับ ผมจะทดสอบ mini 6 ก่อน แล้วก็ตามด้วย iPad Gen 9 นะครับมาดูนะครับที่ผมถ่ายอยู่ที่ 240 frame rate นะครับ ในการ slow motion ครั้งนี้นะครับ เห็นได้ว่านะครับผม iPad mini 6 หน้าจอย้วยนะครับผมคือเรื่องจริงนะครับ นี่เลย แต่สายตามนุษย์มันก็มองไม่เห็นครับ อันนี้ผมถ่ายด้วยสูงสุดก็คือ 240 frame rate ครับ ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ผม slow motion ให้ดูครับ นี่เห็นได้ว่าหน้าจอมันเป็นย้วยหรือว่าเป็นเจลลี่เป็นคลื่นครับผมนี่เลย นี่ครับ เป็นจริงนะครับ ตัวมินิ6ก็คือหน้าจอเป็นถ้าใช้ทางงานธรรมดาครับ ผมมองไม่เห็นสายตาผมมองไม่เห็นครับ แต่ถ้าเรา slow motion หรือว่าเอากล้องที่สามารถตรวจจับ frame rate ได้ 240 เฟรมหรือว่า 120 เฟรมมาถ่ายก็ถือว่ามองเห็นครับ ตัวนี้เป็น iPad Gen 9 นะครับ นี่ iPad Gen 9 ผมถ่ายด้วยความละเอียดก็คือ 1080p 240 เฟรมนะครับ ก็ไม่เจอครับผมอาการปกติดีครับ ไม่เป็นคลื่นย้วยนะครับผม นี่ไม่เป็นนะครับ ถือว่าปกติครับ อันนี้ผม slow motion เพิ่มเติมให้นะครับ Gen 9 คือไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ครับ แต่ mini 6 มีปัญหานะครับ นี่เลย แต่เอาจริงครับสายตามนุษย์มันก็มองไม่เห็นหรอกครับผม แต่มันก็เป็นปัญหาที่ Apple ออกมายอมรับแล้ว iPad mini 6 เป็นปัญหานี้เกิดขึ้นจริงเป็นเรื่องปกตินะครับผมสำหรับผมก็จะไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ